ค่ะ พบกันนะคะ วันนี้ออกมาเดินออกมาเดิน เดินมาเดิน มาเดินมาเดินจ้าทุกคน เย้ มากับน้องสาวนะคะ เย้ สระน้ำสระน้ำอากาศดีดีดีมากเลยนะคะ ไปกันต่อ
ดีกว่าเดินในบ้านนะในบ้านเจอลมมั่ง
ใช่ ลมดีอากาศดี เย
ฮัลโหล้
<laughs>
มาเดินด้วยกันค่ะออกกำลังกายด้วยกันค่ะ
เย่เย่เย่ <laughs> ฝั่งนู้นต้นไม้สวยมาก เดี๋ยววันหลังจะถ่าย ต้นไม้ให้ดูนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิป ที่ เพื่อนๆที่มาเดินก็ยังน้อยอยู่ก็เลยถ่ายได้นะคะ ถ้าปกติแล้วเนี่ยคนเยอะมาก ก็ไม่สะดวกในการ รบกวนความเป็นส่วนตัว ของผู้อื่นนะจ๊ะ เราก็มาเร็วหน่อยนะ เพราะว่าเราจอดรถอยู่ใกล้ๆต้องใช้เวลาในการเดินกลับ อีกด้วยนะคะ เดินไปเดินไปร้องเพลงร้องเพลง นู่นค่ะทุกคนดูฝั่งนู้นค่ะต้นไม้ วิวสวยวิวสวยนะคะ สวยนะคะ อ้าว เข้าเส้นที่400 เมตรแล้วนะจ๊ะ <laughs> นี่ต้นอะไรนะสาระใช่ไหม
ใช่
ต้นสาระต้นสาระค่ะ ให้เพื่อนๆดูนะ สวยไหมคะดอกสาระ ดอกสาระค่ะ ดอกไม้ยังมีสาระ แต่คนไม่ค่อยมีสาระ <laughs> คนนี้ไร้สาระ มีชีวิตที่มีความสุขนะคะ ความสุขดอกไม้เห็นไหมคะ สีสวย อันนี้เขาเรียก ดอกเฟื่องฟ้านะคะดอกเฟื่องฟ้า สองฝั่งเลยนะคะสวยงามฝั่งนู้นไกลๆเห็นไหมคะ ค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย